ผู้ใดอยากขายของเด้อพี่น้องเด้อ ประตูน้ำขอนแก่น ว่างหลาย ห้องว่าง ต่อไปสิเฮ็ดลานจอดรถข้างหน้า ก็รู้สึกว่าสิมีลูกค้ามาหลายอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่าที่จอดรถ แต่ก่อนเฮาได้เข้าไปจอดข้างหลัง บัดนี้มีลานจอดรถข้างหน้าก็คือไปสะดวกสบายนะครับ จอดข้างหน้าเลย แล้วก็ลงไปซื้อของก็คือสำบายแล้วพี่น้อง บัดนี้ คล้ายๆ แมคโครโลตัส คล้ายๆ นั่นล่ะ มีลานจอดรถข้างหน้าเลยบัดนี้ ทางเข้าไปในเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเข้าไปเซ็นทรัล ถ้าตรงไปเรื่อยๆ จะไปถึงเซ็นทรัลอยู่ขวามือ นี่แมคโครนะครับ แมคโคร ติดกับประตูน้ำ ต่อกันไปนะครับ ไพศาลนะฮะ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ พวกอะไหล่ทีวี อะไหล่ต่างๆ ของเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะ เป็นประตูน้ำเด้อพี่น้อง ข้างหน้าเป็นประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำขอนแก่น ทางเข้าเมือง สิพาไปเบิ่งบรรยากาศในประตูน้ำขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ ประตูน้ำขอนแก่นก็เศรษฐกิจคือว่าเนาะพี่น้อง ทั้งโควิด ทั้งเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮา เฮ็ดให้ร้านค้าร้านขายหายตัวไปหลายร้านครับ รู้สึกว่าเดิ่นข้างหน้าประตูน้ำจะเฮ็ดเป็นลานจอดรถล่ะครับ ต่อไปก็สิมีลานจอดรถอยู่หน้าประตูน้ำเลย ข้างหลัง โซนหลังก็จะเป็นขายของนะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ ประตูทางเข้า นี่โซนแรก เงียบเลยครับ ต่อไปโซนนี้ก็สิรื้อออกเฮ็ดเป็นลานจอดรถ โอ้ ร้านครับ อยู่โซน 2 ลงไปท้ายๆ สิมีร้านค้า แถวนี้แต่ก่อนนี่แย่งที่กันนะครับ เดี๋ยวนี้ว่างเปล่า เพิ่นสิเฮ็ดเป็นลานจอดรถนะฮะ นี่เป็นทางเข้า ฝั่งนั้นก็เป็นโรงแรมนะครับ โรงแรมประตูน้ำเป็นขาออก ทางออกทางนั้น มีร้านค้าร้านเดียว มื้อนี้ก็สิมาพาพี่น้องเบิ่งประตูน้ำขอนแก่นนะฮะ แต่ก่อนนี่ร้านเต็มเบิดเด้พี่น้องเนี่ย แย่งกัน เดี๋ยวนี้ว่างเปล่าไปเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นสิรื้อเฮ็ด ต้องได้รื้อเฮ็ดใหม่ล่ะครับ ร้านอาหารก็เหลือร้านเดียว โซนนั้นก็บ่ทันได้เปิด เดี๋ยวนี้เวลาสิ 2 โมงแล้วเนาะ เงียบเหงาครับ ประตูน้ำขอนแก่น อันนี้ก็แต่ก่อนร้านขายอาหารเต็มเลยเด้ครับเนี่ย เดี๋ยวนี้บ่มี เหลือร้านเดียว มีแต่ความว่างเปล่าพี่น้อง หมดเลย นี่แหละเศรษฐกิจ เศรษฐกิจที่ผ่านมามันเป็นจั่งซี้ ผลกระทบนะครับ รุนแรงมากเลย เฮ็ดให้กิจการต่างๆ เงียบเหงา เบิ่ง มีโซนเดียวนะฮะ เหลืออยู่โซนท้ายๆ สองอาคารข้างหน้านี่คือว่างเปล่าไปเลยนะครับ นี่ จั่งซี้ จั่งซี้ นี่ เขาเจ้าต้องได้รื้อถิ่มเลยครับนี่ พุ้นน่ะ แม่นเบิดนะฮะ ก็เหลือโซนนี้ไปข้างหน้าครับ นี่ เหลือโซนนี้ไปข้างหน้า อันนี้ออกไปถนนใหญ่นะฮะ ถนนใหญ่ก็ว่างเปล่าไปเบิดแล้วครับเนี่ย แต่ก่อนโซนนี้สิขายดีที่สุด นี่โซนหน้าเลยครับ หายไปเบิดแล้วครับ สิเหลืออาคารข้างหลังนี่อาคารเดียว เหลือโดมเดียว จากจุดนี้ไปขึ้นไป ส่วนนี้ก็ต้องได้รื้อออกครับ รื้อเฮ็ดโรงแรม หรือเฮ็ดเดิ่นอิหยังก็ว่ากันไป นี่แหละครับเศรษฐกิจผลกระทบนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 ตุลา 2566 โซนนี้เปิดแล้ว โซนร้านต๋อย เปิดแล้วพี่น้อง ต่างเก่าหลายพี่น้อง แต่ก่อนผมก็มาเปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่ประตูน้ำนะ บ่เป็นจั่งซี้ครับแต่กี้ คนหลาย ห้องนี่เต็มหมดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เหลือแต่โซนข้างหลังมานี่ล่ะ อันนี้เป็นโซนหลังของประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำขอนแก่น อันนี้ช่วง 2 โมงเช้าก็สิอยู่สภาพนี้นะฮะ บ่คึกคื้นคือเก่านะฮะ สมัยแต่กี้นี่ โอ้โห แย่งที่กัน แย่งห้องกัน เดี๋ยวนี้เงียบ อันนี้เป็นโซนข้างหลังนะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านขายของ โซนข้างหลัง ช่วงเช้าๆ ก็สิมีหมอก นี่โซนข้างหลังก็สิมีส่วนมากเป็นประดับยนต์นะครับ ผู้ใดอยากประดับยนต์ก็มาเด้อ โซนข้างหลังประตูน้ำขอนแก่นนี่ นี่จะประดับยนต์พี่น้อง อันนี้ถ่ายสดๆ ให้พี่น้องเบิ่งเลย โซนข้างหลังจะเป็นประดับยนต์นะครับ ถ้าร้านประดับยนต์เต็มเลยนะครับ ใครอยากมาขายของก็มาเด้อ ห้องว่างหลายครับ ประตูน้ำขอนแก่น จองที่ได้ราคาถูกนะครับ ขายเสื้อผ้า ขายทุกอย่างของใช้ชีวิตประจำวัน ภาพสิเป็นมัวๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าหมอกมันลง โอ้ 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 ทางไหม ทางก็บ่ดี ห้องนี่ว่างไปเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้ว่างไปหมด นี่เป็นลานจอดรถข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นโซนข้างหลัง